นี่คือภาพบรรยากาศบริเวณผิวถนนวิภาวดีรังสิตของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เคยโดนน้ำท่วมบริเวณผิวถนน โดยมวลน้ำที่ท่วมบริเวณผิวถนนได้แห้งสนิทตั้งแต่หน้าสปภ.กระทรวงพลังงาน ยาวไปจนถึงบริเวณหน้าวัดเสมียน จนไปถึงแยกเกษตร รถเล็กสามารถสัญจรไปมาได้แล้ว ส่วนบริเวณตรงทางแยกเกษตรยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ โดยระดับน้ำจะสูงอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร และวิภาวดีฝั่งขาเข้าบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ น้ำยังคงท่วมสูง โดยระดับน้ำจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ส่วนฝั่งขาออกบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยังคงมีน้ำท่วมขังเป็นช่วงๆ โดยระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตร ส่วนถนนวิภาวดีรังสิตตั้งแต่บริเวณวัดหลักสี่ ปริมาณน้ำยังคงสูงอยู่ และระดับน้ำจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร โดยระดับน้ำยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ถนนวิภาวดีรังสิตตั้งแต่แยกหลักสี่ยาวไปจนถึงจุดคันกั้นน้ำบิ๊กแบ็ก ยังคงมีปริมาณน้ำท่วมสูง รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้ แต่ถึงอย่างไรปริมาณน้ำยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง